สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เช้านี้ก็จะมาติดตามดูใบของทุเรียนที่ร่วงหล่นช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็จะมาดูในเรื่องของดอก ดอกที่ออกมาช่วงอากาศวิกฤตนะครับ ก็ทำให้ดอกฝ่อ ดอกแห้ง ดอกไม่พัฒนา มาดูสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับ ก็มาติดตามดูในเรื่องของใบที่ร่วงหล่นจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างวิกฤตเดือนที่ผ่านมานะครับ เดือนมกราคม มีอากาศค่อนข้างที่จะเย็นจัด ร้อนจัด แล้วก็มีลมแรงนะครับ ก็ทำให้ใบร่วง ใบฝั่งด้านทิศใต้นี่ร่วงนะครับ ใบเหลือน้อย ส่วนใบที่อยู่ฝั่งด้านทิศเหนือ ก็มีสภาพปกตินะครับ ใบจะดีครึ่งต้นนะครับ กับการแก้ไขนะครับ ผมมาเห็นใบร่วงกองกับพื้นนี่เยอะ ก็มาแก้ไขอย่างแรกนะครับ ก็เป็นการให้น้ำนะครับ เพิ่มน้ำเลย ก็คือให้น้ำทุกวัน คือให้ดินมีความชุ่มเลยนะครับ มีความชุ่มเลย จากก่อนผมไม่ได้ให้น้ำแบบชุ่มเยอะนะครับ เพราะว่ามีดอกเนาะ กลัวว่าดอกจะกลายเป็นใบ แต่มันกลับกันนะครับ อากาศหนาว แล้วมีลม แล้วมีความร้อนทำให้ใบร่วง ก็เลยมาเพิ่มน้ำนะครับ โดยการให้น้ำทุกวันเลยนะครับ ให้มีความชุ่มเลย ก็จะเป็นการให้แบบตอนเช้าวันนี้ แล้วไปให้ตอนเย็นนิดนึงก็ได้นะครับ นิดนึงแบบนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็มาให้ใหม่นะครับ เพราะว่าอากาศมันแห้งนะครับ อากาศมันเย็นจัด แล้วก็มีลมแรงนะครับ ผมทำแบบนั้น อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นการมาให้ยานะครับ ยาราทั้งทางดินแล้วก็ทางใบนะครับ ทางดินผมก็ใช้เป็นเมทาเนาะ เมทารดราดให้ 7 วันครั้งหนึ่ง ก็ทำมาสองครั้ง ส่วนทางใบก็เป็นการพ่นยาราเหมือนกันนะครับ ทำวันเดียวกัน ก็ทำมาสองครั้งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะหยุดนะครับ หยุดไปก่อนในเรื่องของยารา การให้น้ำทุกวันนะครับ ให้น้ำทุกวัน ตอนนี้สภาพของใบก็น่าจะปกติแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นใบร่วงแล้วนะครับ มันก็จะเห็นอยู่แต่ไม่เยอะนะครับ ก็นานๆจะเห็นร่วงสักใบสองใบนะครับ มันก็จะเป็นปกติ เพราะว่ามันมีใบแก่ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของดอกนะครับ ในเรื่องของดอกที่ออกมาตอนช่วงเดือนมกราคมนะครับ ช่วงเดือนมกราคมที่มีอากาศค่อนข้างที่จะเย็น จากการที่ไปรดน้ำนะครับ รดน้ำนะครับ ก็คือไม่ให้เปียกชุ่มจนเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ดอกฝ่อนะครับ ดอกฝ่อดอกแห้ง อันนี้ผมก็ไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นที่น้ำอย่างเดียว อันนี้ผมจะไปพูดถึงในเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะครับ สภาพอากาศที่เย็นจัดทำให้ดอกทุเรียนฝ่อนะครับ ผมเคยทำคลิปว่าดอกทุเรียนฝ่อนะครับ สาเหตุที่ทำให้ดอกทุเรียนฝ่อ หนึ่งก็คือสภาพอากาศที่เย็นจัดนะครับ เย็นมากๆเนี่ยทำให้ดอกไม่ออกเลยนะครับ ดอกจะฝ่อแล้วก็แห้งไปเลย อันนี้มีส่วนนะครับ มีส่วน ผมยกให้เป็นเหตุผลแรกๆนะครับ เหตุผลที่สองก็คือน้ำนะครับ ก็คือน้ำมันอาจจะไม่สัมพันธ์กันนะครับ อาจจะไม่สัมพันธ์กันกับอากาศ ระยะหลังมาผมก็มาแก้ไขแบบตามที่ผมได้แจ้งเรียนไปเบื้องต้นนะครับ ก็คือให้น้ำเพิ่ม แล้วก็คือให้ยาลานะครับ ให้ยาลา ตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่สภาวะปกติ แต่ใบนะครับ <laughs> ใบฝั่งโน้นจะมีน้อย ดอกที่ออกมาก็เริ่มที่จะเป็นมะเขือพวงเล็กนะครับ ต่อไปมันก็จะต้องเจอกับปัญหานะครับ ปัญหาที่อากาศก็น่าจะเริ่มร้อนขึ้นนะครับ มันจะแล้ง แล้งแล้วก็ร้อนนะครับ กุมภา มีนา เมษา ใบที่อยู่กับต้นเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงดอกได้แค่ไหนนะครับ ถ้าดอกโตนะครับ ถ้าดอกโต เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูดอกนะครับ เนี่ยจะให้ดูนะครับ ให้ดูใบที่อยู่ฝั่งด้านทิศใต้ดูนะครับ เนี่ยร้อนจัดลมตีนะครับ กิ่งเนี่ยปลายกิ่งไม่มีใบนะครับ ไม่มีใบเนี่ยครับ ใบแห้งเลยนะครับ เหลือเท่านี้นะครับ แต่ฝั่งด้านทิศเหนือดีนะครับ ดูดอกนะครับ ดอกก็โตนะครับ ที่อยู่ตามลำต้นเนาะ มันก็โตนะครับ เนี่ยที่อยู่ตามลำต้นนะครับ ดอกก็โตนะครับ โตขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี่นะครับ ออกตามลำต้น ส่วนตามกิ่งนะครับ ตามกิ่งนี่มันก็มีนะครับ มีตุ่มตาดอกออกมาทั้งดอกทั้งยอดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นมะเขือพวงเล็กนะครับ นี่ครับ จะเห็นนะครับว่ามันจะมีที่แห้งนะครับ ตรงนั้นนะครับที่ปลายเล็บผมนะ มันจะเป็นฝ่อนะครับ เนี่ย ถ้าเราให้น้ำที่น้อยนะครับ น้ำไม่สมดุล มันจะไม่ออกนะครับ อันนี้ผมให้น้ำทุกวันเนี่ยดอกมันจะเขียวนะครับ ดอกจะเขียวออกมาเลย เนี่ย ส่วนข้างบนก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยข้างบน เป็นมะเขือพวง มะเขือพวงเล็กเยอะแล้วนะครับ มันอาจจะไม่ซูมเนาะ โน่นครับ กิ่งโน้นนะครับ ซูมได้หรือเปล่า ครับ ตุ่มตาดอกเยอะนะครับ ข้างบน ตามกิ่งครับ ดอก มันไม่ชัดนะครับ ไม่ชัด เป็นดอก นี่ครับ ใบฝั่งด้านทิศเหนือ มีใบนะครับ <laughs> มีใบ แต่ฝั่งทิศใต้ ดูนะครับ กิ่งโดนลมตี เนี่ย ก็เสียหายเยอะนะครับ เสียหายเยอะอยู่ ส่วนข้างล่าง ตรงนี้ก็เป็นดอกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดอก จะเป็นดอกนะครับ ก็ค่อยๆทยอยออกมานะครับ มันจะเป็นดอกนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ครับการที่ ผมได้ทำมานะครับ ก็คือ เพิ่มน้ำนะครับ เพิ่มน้ำ ก็ไม่กลัวนะครับไม่กลัวว่า ตุ่มตาดอกที่ออกมามันจะแหลมเป็นใบนะครับผมไม่กลัวนะครับเพราะว่าตอนนี้ ก็จะเลี้ยง ทั้งดอก เลี้ยงทั้งใบนะครับ <laughs> เลี้ยงทั้งดอกเลี้ยงทั้งใบ ก็คือให้น้ำให้มีความชุ่มปกตินะครับ เพราะว่าที่เหลืออยู่นะครับใบที่เหลืออยู่ มันจะเลี้ยงดอก ได้ หรือไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปดูกัน เนี่ยนะครับ ใบทิศเหนือ ดีนะครับใบสภาพดี ใบสภาพดี ฝั่งทิศใต้ไม่ดี หญ้าก็เขียว ผมก็เพิ่งให้ปุ๋ยไปนะครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ก็มาดู2เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็การ ที่ใบทุเรียนร่วง ช่วงอากาศที่วิกฤตนะครับ กับการปลูกทุเรียนที่อีสาน หนาวจัด ร้อนจัดลมแรง ทำให้ใบร่วง แล้วก็การให้น้ำนะครับให้น้ำช่วงที่ เป็นดอกนะครับ ดอกที่ออกมา ตอนที่อากาศเย็นจัด ก็ไปคิดว่า ถ้าให้น้ำเยอะ ดอกมันจะเป็นใบ แต่มันกลับกันนะครับ การที่ให้น้ำไม่พอ ก็ทำให้ดอกมันยุบ แล้วก็แห้งไปนะครับ มันมีส่วนที่ว่า อากาศนะครับอากาศนี่ 100% นะครับ อากาศ 100% เลยนะครับที่ทำให้ ดูแลทุเรียนนี่ยากนะครับปีนี้ ที่ผมพามาดูวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ